ตอนที่ 3 แบบอย่างของจริยธรรมในด้านความประพฤติ จริยธรรมส่วนบุคคล 1. มารยาทการรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดบัญญัติเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มไว้แก่ประชาชาติของท่าน เพื่อให้พวกเขามีภาพลักษณ์ที่ดูดีงามที่สุด ทางด้านมารยาทและการรำลึกถึงพระผู้ทรงประทานความโปรดปราน และปัจจัยต่างๆแก่พวกเขา และส่วนหนึ่งของมารยาทดังกล่าวได้แก่ 1. กล่าวบิสมิลลาห์ ก่อนนั่งรับประทานอาหาร หรือดื่ม และกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ หลังเสร็จจากการรับประทานอาหารหรือดื่ม มุสลิมควรกล่าวเมื่อจะเริ่มรับประทานหรือดื่มว่าบิสมิลลาห์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ มีรายงานจากท่านอุมัรบินอบีซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านกล่าวว่า เมื่อฉันเป็นเด็กภายใต้การดูแลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะรับประทานอาหาร มือของฉันจะหยิบอาหารไปทั่วสำรับอาหาร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวสอนฉันว่า ยากุลาม ซัมมิลลาห์ วะกุลบิยามีนิกะ วะกุลมิมมายะรีกะ ฟะมาซาลัตติลกะตะมะตีบะดุ ความว่า เด็กน้อยเอ๋ย จงกล่าวบิสมิลลาห์ และทานอาหารด้วยมือขวา และจงทานอาหารที่อยู่ตรงหน้าเจ้า หลังจากนั้น มันก็ติดเป็นนิสัยของฉันมาตลอด และหากลืมกล่าวบิสมิลลาห์ ก่อนรับประทานอาหาร และนึกขึ้นได้ในขณะรับประทานอาหารอยู่ ก็ให้กล่าวทันทีว่า บิสมิลลาฮิ อัววะละฮูวะอาคิเราะฮู ความว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ทั้งตอนแรกและตอนสุดท้าย ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำไว้ ประโยชน์ของการกล่าวบิสมิลลาห์นั้น เพื่อเป็นการป้องกันจากการรังควานของชัยฏอน ที่จะเข้ามาร่วมรับประทานอาหารด้วย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนัชชัยฏอนะยัสตะฮิลลุตตะอามะ อันยัซกุรัสมุลลอฮิอะลัยฮิ ความว่าแท้จริงชัยฏอนจะเข้ามาร่วมรับประทานอาหารที่ไม่ได้ถูกกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ 2. ทานอาหารที่อยู่ตรงหน้า และไม่ทานอาหารที่อยู่ตรงหน้าผู้อื่น หรือตรงกลางสำรับ ส่วนหนึ่งจากมารยาทของการรับประทานอาหาร คือเมื่อบุคคลใดร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่น ก็ให้รับประทานอาหารที่อยู่ตรงหน้า ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะอุมัรบินอบีซะลามะห์ในหะดีษของท่านที่ว่า วะกุลมิมมายะรีกะ ความว่า และเจ้าจงรับประทานอาหารที่อยู่ตรงหน้าเจ้า 3. นั่งรับประทานอาหารและดื่ม และไม่ยืนหรือนั่งเอกเขนก ส่วนหนึ่งจากมารยาทของการรับประทานอาหาร คือต้องนั่งรับประทานอาหารอย่างเรียบร้อยโดยไม่พิงกาย เนื่องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนีอากุลุมุตตะกิอัน อินนีอากุลุมุตตะกิอา ความว่าแท้จริงฉันจะไม่รับประทานอาหารในลักษณะที่นอนเอกเขนกพิงกาย คำว่านอนพิงกายหมายถึงการนอนเหยียดยาวไปในทางใดทางหนึ่ง โดยเอามือพิงไว้ หรือพิงด้วยสิ่งอื่น และบางคนอธิบายว่าหมายถึงการนั่งเอกเขนก 4. การนั่งดื่ม มารยาทหนึ่งของการดื่มน้ำคือมุสลิมจะต้องนั่งดื่ม เพราะการนั่งดื่มเป็นการปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่สุด เป็นวิธีที่สอดคล้องกับการปฏิบัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ก็อนุญาตให้ยืนดื่มได้ เนื่องจากมีหลักฐานที่ซอฮีฮ์ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านเคยยืนดื่ม และหลักฐานการอนุญาตให้ยืนดื่มดังกล่าว ได้เปลี่ยนความหมายของการห้ามยืนดื่มที่มีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัร ได้กล่าวว่า และที่ฉันเข้าใจคือหะดีษต่างๆที่รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนดื่มนั้น บ่งชี้ถึงการอนุญาตให้กระทำเช่นนั้น ส่วนหะดีษที่ห้ามนั้น บ่งชี้ถึงการส่งเสริม และการสนับสนุนให้ปฏิบัติในสิ่งที่เหมาะสมกว่า 5. ทานอาหารและดื่มน้ำด้วยมือขวา การรับประทานอาหารและการดื่มมือขวาเป็นมารยาทที่วาญิบ จำเป็นต้องยึดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กำชับให้อุมัรบินอบีซะลามะห์ ปฏิบัติเช่นนี้ ท่านกล่าวว่าเจ้าจงทานด้วยมือขวาของเจ้า และครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นชายคนหนึ่งกินด้วยมือซ้าย ท่านจึงกล่าวกับชายคนนั้นว่า เจ้าจงทานด้วยมือขวาของเจ้า ชายคนนั้นตอบว่า ฉันไม่สามารถทำได้ เขาพูดด้วยความอวดดี ทั้งๆที่ไม่มีอุปสรรคในการรับประทานอาหารด้วยมือขวา ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้สาปแช่งเขาว่า เจ้าจะไม่สามารถทานด้วยมือขวาตลอดไป หลังจากนั้นชายผู้นั้นก็ไม่สามารถยกมือขวาของตนได้อีกเลย เพราะหลังจากนั้น มือขวาของเขา ก็ได้กลายเป็นอัมพาต ทำให้ไม่สามารถยกถึงปากได้ หะดีษนี้บ่งชี้อย่างชัดเจนว่า ไม่อนุญาตหรือห้ามรับประทานด้วยมือซ้าย แท้จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ชัยฏอนนั้นจะกินและดื่มโดยใช้มือข้างซ้ายของมัน 6. ทานอาหารด้วย3นิ้ว เลียนิ้วหลังจากทานเสร็จ และเลียภาชนะ ตามหลักการของซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้รับประทานด้วยนิ้วมือ3นิ้ว คือนิ้วกลาง นิ้วชี้ และนิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่มือ และเมื่อเสร็จสิ้นจากการรับประทานอาหาร ก็ให้เลียนิ้วก่อน จึงค่อยล้างมือให้สะอาด มีรายงานจากกะบบินมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า รออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกุลุบิซะลาซิอัศาบิอิน ฟะอิซาฟะรฆะ ละอิกะฮา ความว่า ฉันเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รับประทานอาหารด้วย3นิ้ว เสร็จแล้วท่านก็เลียมัน มีซุนนะห์ส่งเสริมให้เลียภาชนะที่มีอาหารติดอยู่เมื่อรับประทานเสร็จ รายงานจากจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าวว่า แท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ให้เลียนิ้วมือและภาชนะ และท่านกล่าวว่า อินนะกุมลาตะดะรูนะฟีอัยยิตออามิกุมุลบะเราะกะฮ์ ความว่า แท้จริงพวกเจ้าไม่สามารถทราบได้ว่าความจำเริญบารอกะฮ์นั้น อยู่ณส่วนใดในอาหารของพวกท่าน ความว่าอาจเป็นไปได้ว่าความจำเริญบารอกะฮ์และประโยชน์ของอาหารอันมากมายนั้น จะอยู่ในอาหารส่วนที่ท่านเลียก็อาจเป็นไปได้ 7. กล่าวชื่นชมอาหารและเครื่องดื่มและห้ามตำหนิ ผู้ใดรู้สึกถูกใจกับอาหารหรือเครื่องดื่มใดๆ ก็ควรกล่าวคำชื่นชมสิ่งนั้น ดังที่มีรายงานจากการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีรายงานจากจาบิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุแจ้งว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ร้องขอสำรับอาหารจากครอบครัวของท่าน พวกเขากล่าวว่า ที่บ้านเราไม่มีสิ่งใดๆ นอกจากน้ำส้มสายชูเท่านั้น ดังนั้นท่านจึงขอให้นำน้ำส้มสายชูนั้นมา และท่านก็รับประทานน้ำส้มสายชูดังกล่าว พลันก็กล่าวชื่นชมว่า นิอมัลอิดามุลคอลลุ นิอมัลอิดามุลคอลลุ ความว่าอาหารที่ดีที่สุดคือน้ำส้มสายชู อาหารที่ดีที่สุดคือน้ำส้มสายชู ผู้ที่พระองค์ทรงให้เขามีอาหารรับประทานในแต่ละมื้อนั้น เขาต้องรู้สึกขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ให้เขามีอาหารรับประทาน หากรสชาติถูกใจให้กล่าวชมและพอใจ หากรสชาติไม่ถูกปาก ก็ไม่ต้องรับประทาน แต่ต้องไม่ตำหนิอาหารนั้น มีรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านกล่าวว่า มาอาบันนบียุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตะอามันกัตตุ อินิชตะฮาฮุ อะกะละฮู วะอินกะริฮะฮู ตะรกะฮู ความว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่เคยกล่าวตำหนิอาหารใดๆเลย หากท่านชอบท่านก็รับประทาน และหากท่านไม่ชอบท่านก็จะไม่รับประทาน 8. ทานแต่พอดีและไม่มูมมาม มารยาทที่ดีงามประการหนึ่งในการรับประทานอาหาร คือ มุสลิมต้องหลีกห่างจากการรับประทานอาหารจนอิ่มเกิน เนื่องจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำไว้ว่า ความว่า ไม่มีภาชนะใดที่มนุษย์ใส่อาหารจนเต็ม ที่เลวร้ายไปกว่าท้องของมนุษย์เอง แค่อาหารเพียงไม่กี่คำก็เพียงพอสำหรับมนุษย์แล้ว ที่จะทำให้เขามีแรงยืนตรงขึ้นได้ หากจำเป็นต้องทานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ให้แบ่งกระเพาะออกเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งสำหรับอาหาร อีกส่วนหนึ่งสำหรับเครื่องดื่ม และอีกส่วนหนึ่งสำหรับลมหายใจของเขา มีรายงานจากอิหม่ามอัชชาฟิอี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านกล่าวว่า ความอิ่มทำให้ร่างกายหนัก ทำให้หัวใจแข็งกระด้าง ทำลายความปราดเปรื่องทางปัญญา ทำให้เกียจคร้านในการทำอิบาดะห์ 9. คลายลมหายใจนอกภาชนะและไม่ดื่มจากปากภาชนะส่วนกลาง ส่วนหนึ่งจากมารยาทในการดื่มคือ ให้พักลมหายใจในขณะดื่มน้ำอย่างน้อย3ครั้ง โดยให้เอาภาชนะที่ใช้ดื่มออกจากปาก แล้วหายใจครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ดื่มต่อ ดังที่มีรายงานจากซุมามะห์บินอับดิลลาห์ ท่านกล่าวว่าท่านอานัสบินมาลิก จะพักหายใจจากภาชนะในการดื่มจำนวน2หรือ3ครั้ง และท่านได้เล่าว่า แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พักหายใจในการดื่มจากภาชนะจำนวน3ครั้ง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามไม่ให้ปล่อยลมหายใจขณะดื่มน้ำในภาชนะ โดยกล่าวเตือนว่า อิซาชะริบะอะฮัดุกุมฟะลายะตะนัฟฟัสฟิลอินา ความว่า เมื่อคนใดในหมู่พวกท่านดื่มน้ำ ก็จงอย่าหายใจรดลงในภาชนะนั้น เพราะจะสร้างความสกปรกแก่คนที่ดื่มหลังจากนั้น และบางทีอาจมีบางสิ่งออกจากปากของเขา แล้วเกิดอันตรายต่อผู้อื่น และในทำนองเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามมิให้ดื่มจากภาชนะตักน้ำหรือถังน้ำ มีรายงานจากอบีซะอีดท่านกล่าวว่า นะฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อานิคตินาซิลอัสกิยะห์ อันยัชริบะมินอัฟวาฮิฮา ความว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามฉีกหรือตัดปากภาชนะบรรจุน้ำ แล้วดื่มกินจากปากภาชนะนั้น 10. รับประทานอาหารโดยเจตนาเพื่อให้มีพละกำลังในการภักดีต่ออัลลอฮ์ การตั้งเจตนาจะเกิดขึ้นกับทุกสิ่ง ที่เป็นที่อนุมัติรวมถึงกิจการทางโลกทั้งหลาย ดังนั้นผู้ใดตั้งเจตนาในการงานทางโลก และกิจการปกติทั่วไปของเขา เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุน การทำหน้าที่ ในสิทธิอันพึงปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ การปฏิบัติสิ่งที่เป็นวาญิบ และสิ่งที่เป็นการส่งเสริมให้กระทำ และเจตนาอันดีงามดังกล่าว ไปใช้ในการรับประทานอาหาร การดื่ม การนอน การพักผ่อน การประกอบอาชีพ ตลอดจนกิจกรรมทั่วไป การงานเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอิบาดะห์ และอัลลอฮ์ จะประทานบารอกะห์ในการงานของเขา และจะเปิดประตูแห่งความดีงาม และปัจจัยยังชีพแก่เขา อย่างไม่สามารถคณานับได้ และไม่เคยคาดคิดมาก่อน 11 สิ่งที่บัญญัติให้กระทำสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานเลี้ยง ในขณะที่ถือศีลอด สำหรับผู้ถือศีลอด ที่ได้รับเชิญให้ไปทานอาหาร ส่งเสริมให้เขาขอดุอา ให้กับเจ้าภาพ ให้ได้รับการอภัยโทษ และมีสิริมงคล ในชีวิต และอื่นๆ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาดุอียะอะฮัดุกุม ฟัลยุจิบ ฟะอินกานะศออิมัน ฟัลยุศ็อลลิ วะอินกานะมุฟติรัน ฟัลยัฏอัม ความว่า เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน ได้รับเชิญให้ไปทานอาหาร ก็จงตอบรับการเชิญนั้น ก็จงดุอาให้กับผู้เชิญ และถ้าไม่ถือศีลอด ก็จงรับประทานอาหารตามคำเชิญ ข้อที่ 2 มารยาทในการนุ่งห่ม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดแบบอย่างมารยาทในการนุ่งห่มเอาไว้ เพื่อให้ประชาชาติของท่านนำไปยึดถือปฏิบัติ และส่วนหนึ่งของมารยาทดังกล่าวได้แก่ 1. ส่งเสริมให้แต่งกายด้วยอาภรณ์สีขาวและอนุญาตให้ใช้สีอื่นๆได้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้แต่งกายด้วยอาภรณ์สีขาว ดังมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส ท่านกล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิลบะซูมินซิยาบิกุมุลบายาฎ ฟะอินนะฮามินค็อยริซิยาบิกุม วะกัฟฟินูฟีฮาเมาตากุม พวกท่านจงสวมใส่อาภรณ์สีขาว เพราะอาภรณ์สีขาวเป็นอาภรณ์ที่ดีที่สุดสำหรับพวกท่าน และจงห่อศพของพวกท่านด้วยผ้าสีขาว ท่านได้ให้เหตุผลในการกล่าวชมอาภรณ์สีขาวว่า อินนะฮาอัฏฮะรุวะอัตยบุ ความว่า แท้จริงอาภรณ์สีขาวนั้นดูสะอาดบริสุทธิ์กว่า และดีกว่าสีใดๆ อนุญาตให้สวมอาภรณ์อื่นจากสีขาว เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยโพกศีรษะด้วยผ้าสีดำ สวมใส่เสื้อสีเขียวสองตัว 2. ควรใช้เสื้อผ้าที่ราคาปานกลาง ไม่ซอมซอหรือแพงเกินไป มารยาทที่ดีของการใช้เสื้อผ้าก็คือ ควรจะมีราคาปานกลาง เหมาะสมกับฐานะ และคนทั่วไปใช้สวมใส่กัน โดยไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ดังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่า กุลูวัชรบู วัลบะซูวะตะศ็อดดะกู ฟีฆอยริอิสรอฟิน วะลามะคีละติน ความว่า ท่านทั้งหลายจงรับประทานอาหารและจงดื่ม จงบริจาค จงสวมใส่อย่างไม่สุรุ่ยสุร่ายและไม่โอ้อวด เป็นการสมควรอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดปรานแก่เขาให้มีทรัพย์สินมากมาย จะต้องสวมใส่เครื่องแต่งตัวที่เหมาะสมกับฐานะ เพื่อเป็นการแสดงออกในเนียมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษของอบีอัลอาฮวัส จากบิดาของเขาว่า ความว่าฉันได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยที่ฉันได้สวมเสื้อเก่าๆอยู่ ท่านจึงได้กล่าวกับฉันว่าท่านมีทรัพย์ใช่ไหม ฉันตอบว่ามีครับ ท่านกล่าวว่ามีอะไรบ้าง ฉันตอบว่ามีทุกอย่างที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้แก่ฉัน ฝูงอูฐ ฝูงวัว ฝูงแพะ ฝูงม้า และข้าทาสบริวาร ท่านกล่าวว่าดังนั้น เมื่ออัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้ท่านมีทรัพย์สินใด ท่านก็จงทำให้ผลของความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่ทรงประทานให้แก่ท่านปรากฏ เห็นร่องรอยของความเอื้อเฟื้อของพระองค์แก่ท่านเถิด และในหะดีษของอัมร อิบนุลอาศ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะยุฮิบบะอันยะรออัซรนิอ์มะติฮิอะลาอับดิฮิ ความว่าแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงชื่นชอบที่จะเห็นความโปรดปรานของพระองค์ที่ประทานให้แก่บ่าวของพระองค์